บัวแก้ว เสียงอ่านธรรมเพื่อการบำบัดจิตใจ พระพุทธภาษิต ผู้ใดไม่เห็นความเกิดและความดับ ผู้นั้นแม้มีชีวิตอยู่100 ปีก็ไม่ประเสริฐ ส่วนผู้เห็นความเกิดและความดับ แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ประเสริฐกว่า พระธรรมบทเรื่อง พระนางปฏาจาราเถรี ชีวิตของผู้เห็นความเกิดและความดับ เมื่อครั้งหนึ่ง พระศาสดาทรงแสดงธรรมเพื่อประทับอยู่ที่เชตวันวนาราม ณ เมืองสาวัตถี ทรงปรารภถึงเรื่องพระนางปฏาจาราเถรี มีนัยยะดังนี้ นางปฏาจาราเป็นธิดาเศรษฐีในเมืองสาวัตถี บิดามารดาเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยมาก นางจึงได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี นางเป็นหญิงรูปร่างหน้าตางดงามมาก แต่นางกลับมีใจสมัครรักใคร่ชอบพออยู่กับชายคนใช้ภายในบ้านของนางเอง โดยที่บิดามารดามิได้ทราบระแคะระคายเลยแม้แต่น้อย ต่อมามีชายหนุ่มผู้หนึ่ง มีศักดิ์ตระกูลเสมอกันมาสู่ขอนาง บิดามารดาของนางก็ตกลงยกให้ พร้อมกำหนดฤกษ์และวันวิวาห์ให้นาง นางปฏาจาราจึงไปบอกกับคนใช้ซึ่งเป็นคนรักของนางว่า หากเราเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้ว จะไม่อาจพบเราได้อีกไม่ว่าในกรณีใดๆ ฉะนั้นหากว่ารักเราจริง ก็ขอให้พาเราหนีไปอยู่ที่อื่นเสียก่อน ก่อนวันวิวาห์เถิด คนรักของนาง ก็รับคำทำตามคำของนาง เมื่อได้นัดหมายกันแล้ว วันรุ่งขึ้น เขาก็ไปคอยอยู่แต่เช้าตรู่ ณสถานที่นัดหมายแห่งหนึ่ง ฝ่ายนางปฏาจารา ก็ได้ปลอมตัวเป็นทาสีนางหนึ่ง นุ่งผ้าสีพื้นๆ นำรำแกลบมาทาตัว ปล่อยผมสยาย เดินถือหม้อน้ำรวมไปกับนางทาสีอื่นๆ แล้วไปยังที่นัดหมาย เมื่อไปถึง ก็พากันหนีไป อยู่ณบ้านป่าแห่งหนึ่ง ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสามีภรรยา สามีไถนาในป่าเก็บผักหักฟืน ส่วนภรรยาตักน้ำตำข้าว และหุงต้มอาหาร ต่อมา นางปฏาจาราเกิดมีครรภ์ เมื่อท้องแก่ใกล้คลอด นางเกิดความวิตกกังวลใจไปต่างๆนานา นางจึงขอร้องสามีว่า ขอท่านจงพาดิฉันกลับไปบ้านเดิม เพื่อไปคลอดบุตรเถิด เพราะที่บ้านป่าไม่มีญาติพี่น้อง หรือใครๆที่จะช่วยเหลือในการคลอดนี้ได้เลย แต่สามีของนางก็ไม่ยอมไป เพราะกลัวว่าพ่อตาแม่ยายจะทำร้าย และอาจจะฆ่าเขาให้ตายได้ นางจึงอ้อนวอน อ้อนวอนแล้วอ้อนวอนอีกก็ไม่เป็นผล อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อสามีออกไปทำงานในป่า นางก็ได้สั่งเพื่อนบ้านเอาไว้ว่า หากสามีของดิฉันกลับมาและถามถึงขอให้บอกว่า ดิฉันกลับไปคลอดบุตรที่บ้านเดิม ดังนี้แล้ว นางปฏาจาราจึงได้ออกจากบ้านป่า มุ่งหน้าสู่นครสาวัตถี เมื่อฝ่ายสามีกลับมาจากป่า ทราบความเข้า จึงรีบออกติดตาม มุ่งหมายจะพานางกลับมา เมื่อตามมาทันเข้าระหว่างทาง เขาอ้อนวอนให้นางกลับสู่บ้านป่า แต่นางก็ไม่ยอม ยืนยันว่าจะกลับไปคลอดบุตรที่บ้านอย่างเดียว ขณะนั้น มีลมพายุได้บังเกิดขึ้น นางเกิดปวดท้องจะคลอดบุตรพอดี จึงเข้าไปยังพุ่มไม้แห่งหนึ่ง นางเกลือกกลิ้งอยู่กับพื้นดิน นางก็เบ่งคลอดได้โดยยาก แต่ก็คลอดบุตรสำเร็จได้ด้วยดี เมื่อบุตรคลอดแล้ว สองสามีภรรยาจึงพากันกลับไปยังบ้านป่าตามเดิม ต่อมา นางได้ตั้งครรภ์ขึ้นอีกครั้ง จึงบอกสามีเหมือนคราวก่อน และหนีออกจากบ้านเมื่อสามีไม่อยู่ ครั้นพอสามีของนางตามมาทันเข้า ก็อ้อนวอนขอให้นางกลับ แต่นางก็ไม่ยอมกลับเช่นเดิม ขณะที่ทั้งสองกำลังโต้เถียงกันอยู่นั้น เมฆฝนก็ได้ตั้งเค้าขึ้นมา พร้อมๆกับที่นางปวดครรภ์จะคลอดพอดี นางจึงบอกความนั้นแก่สามี ขอให้สามีทำที่พักแห่งหนึ่งที่พอจะบังฝนได้ ฝ่ายสามีถือมีดเข้าไปยังพุ่มไม้ที่มีจอมปลวกอยู่แห่งหนึ่ง เมื่อเขาเริ่มตัดไม้ ได้มีอสรพิษ มีพิษร้ายแรงตัวหนึ่ง เลื้อยออกมาจากจอมปลวก และพุ่งเข้าฉกเขาทันที สรีระของเขาเขียวขึ้น เพราะพิษงูแล่นไปทั่วร่าง เสมือนไฟเกิดขึ้นภายในร่างกาย แล้วเผาไหม้อยู่ เขาได้ล้มลงขาดใจตาย ณ สถานที่นั้นเอง ทางฝ่ายนางปฏาจารา ได้ประสบทุกข์ภัยอย่างหนัก เพราะฝนเริ่มเทลงมาอย่างแรง นาง ก็คอยดูทางมาของสามี ก็ไม่เห็นวี่แววของสามีว่าจะกลับมาเสียที ทันใดนั้น นางก็ได้คลอดบุตรณสถานที่นั้นเอง เด็กทั้งสอง มิอาจทานกำลังลมฝนได้ จึงพากัน ร้องไห้ ออกมาเสียงดังลั่น นางก็หมดปัญญาที่จะทำอย่างอื่น จึงเอาเข่าและมือทั้งสองข้างค้ำยันลงกับพื้น คร่อมบุตรทั้งสองไว้จนตลอดทั้งคืน ราตรีร่วงไป ด้วยความยากลำบากของนางเป็นอย่างยิ่ง ร่างกายของนางซีดเหลืองไม่มีโลหิต เสมือนใบไม้แห้งสีเหลือง เมื่อรุ่งอรุณมาถึง นาง ก็กำหนดทิศทางที่สามีเดินไปเมื่อเย็นวานนี้ แล้วอุ้มบุตรคนหนึ่ง จูงอีกคนหนึ่ง เดินไปตามทิศทางนั้น พอเดินไปถึงจอมปลวก นางก็เห็นสามีของนาง นอนตายอยู่ข้างจอมปลวกนั้น นางจึงเกิดความเสียใจอย่างใหญ่หลวง ร้องไห้รำพึงรำพันว่า เป็นเพราะเราแท้ๆ สามีจึงต้องมาตายอย่างนี้ นางจึงพาบุตรทั้งสอง เดินทางต่อมาถึงลำน้ำ อจิรวดี ซึ่งขณะนั้น มีน้ำ เต็มเปี่ยม และลึกถึงระดับหน้าอกของนาง นางจึงไม่สามารถนำบุตรทั้งสองข้ามไปพร้อมกันได้ นางจึงสั่งให้บุตรคนโต รออยู่ณริมฝั่งน้ำนั้นก่อน แล้วนาง ก็อุ้มบุตรคนเล็ก ที่เพิ่งคลอดเมื่อคืนนี้ข้ามไปก่อน เมื่อข้ามน้ำมายังอีกฝั่ง ได้แล้ว นางก็ได้วางบุตรคนเล็กไว้บนฝั่ง แล้วรีบกลับมาที่ฝั่งเดิม เพื่อจะรับบุตรคนโต ขณะที่นางได้มาถึงกลางแม่น้ำนั้น ได้มีนกเหยี่ยวตัวหนึ่ง บินผ่านมาพอดี นกเหยี่ยวตัวใหญ่ เข้าใจว่าบุตรคนเล็กของนาง เป็นชิ้นเนื้อ จึงลงมาโฉบบุตรของนางไป นางซึ่งหันรีหันขวางอยู่กลางแม่น้ำ เพราะเป็นห่วงบุตรคนเล็ก ได้เห็นดังนั้น จึงส่งเสียงดังไล่นก แต่นกก็ไม่ได้ยิน ฝ่ายบุตรคนโต ยืนรอแม่อยู่อีกฝั่ง ได้ยินเสียงแม่และเห็นแม่ยกมือทั้งสอง ก็เข้าใจว่าแม่เรียกตน จึงได้กระโดดลงน้ำไป ขณะนั้น น้ำซึ่งกำลังไหลเชี่ยว ก็ได้พัดเอาเด็กน้อย จมลงไปในทันที ภาพนั้นสะเทือนใจ นางต้องสูญเสียบุตรทั้งสองไปในเวลาเดียวกัน นางรีบขึ้นจากแม่น้ำ แล้วร้องไห้รำพึงรำพันไปว่า สามีของเราตายแล้วในทางเปลี่ยว บุตรคนหนึ่ง ถูกเหยี่ยวโฉบไป อีกคนหนึ่ง ถูกน้ำพัดจมไป นางเดินคร่ำครวญอยู่อย่างนั้น จนไปพบชายผู้หนึ่ง ซึ่งเดินสวนทางมา นางจึงถามถึงบิดามารดาที่อยู่ในเมืองสาวัตถี ชายผู้นั้นก็ตอบนางว่า เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก ท่านทราบหรือไม่ นางก็ได้ตอบว่า ทราบค่ะ แต่ฝนนั้นตกเพื่อลงโทษดิฉันเพียงคนเดียว ชายผู้นั้นจึงบอกนางให้ทราบว่า เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก เรือนของเศรษฐีพังทับคนทั้งสามถึงตาย มีเศรษฐี ภรรยา และบุตรชายของเขาคนหนึ่ง คนทั้งสามกำลังถูกเผาที่เชิงตะกอนเดียวกัน ควันยังปรากฏให้เห็นอยู่ นางปฏาจาราได้ทราบความนั้น ก็ตกใจ ตกตะลึงงัน ไร้ความรู้สึก แม้แต่ผ้าที่นุ่งหลุดลุ่ยออกจากตัว นางก็ไม่รู้ นางได้แต่เดินร้องไห้ รำพันบ่นเพ้อไปว่า บุตรสองคนก็ตายเสียแล้ว สามีก็ตายในทางเปลี่ยว บิดามารดาและพี่ชายก็ถูกเผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน คนทั้งหลายเห็นอาการของนางแล้ว ก็พูดกันว่า นั่นหญิงบ้า นั่นผู้หญิงบ้า จึงเอาฝุ่นดินโปรยลงบนศีรษะของนาง บ้างก็ขว้างปาด้วยก้อนดิน ขณะนั้น พระศาสดาทรงประทับแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางพุทธบริษัท ณ วัดเชตวันมหาวิหาร ทรงทอดพระเนตรด้วยทิพยญาณ เห็นนางปฏาจารา ผู้ได้บำเพ็ญบารมีมาสิ้นแสนกัป มีบารมีที่สั่งสมมาจนเต็มเปี่ยมล้นแล้ว กำลังเดินทางมา จึงทรงระลึกทราบโดยความเก่าว่า ในอดีตชาติ นางปฏาจาราเห็นพระเถรีผู้ทรงวินัยรูปหนึ่ง ซึ่งพระประทุมมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแต่งตั้งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ นางจึงกระทำคุณงามความดี และได้ปรารถนาอธิษฐานจิตว่า ขอให้หม่อมฉันได้ตำแหน่งเอตทัคคะ ทางทรงวินัยในศาสนาของพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลด้วยเถิด พระปทุมมุตตรพุทธเจ้า ได้ทรงพยากรณ์ว่า เจ้าจักได้ตำแหน่งนั้น ในศาสนาของพระโคตมะพุทธเจ้า เมื่อพระโคตมะพุทธเจ้า ทรงทอดพระเนตรเห็นนาง ผู้มีบุญอันเต็มเปี่ยม ทำไว้ดีแล้ว มีอภินิหารอันทำไว้แล้ว กำลังเดินมาเช่นนั้น พระศาสดาจึงทรงดำริว่า เว้นเราเสีย ผู้อื่นซึ่งจะเป็นที่พึ่งของนางได้ไม่มี จึงทรงบันดาลให้นางมุ่งหน้าสู่ประตูวิหารวัดเชตวัน ฝ่ายพุทธบริษัทเมื่อเห็นนางแล้ว ก็กล่าวขานกันว่า อย่าให้หญิงบ้าเข้ามา อย่าให้หญิงบ้าเข้ามา แต่พระศาสดาทรงตรัสว่า อย่าห้ามเธอเลย จงให้เธอเข้ามาเถิด เราจักเป็นที่พึ่งของนาง เมื่อนางเข้ามาใกล้แล้ว พระศาสดาก็ทรงตรัสว่า น้องหญิงจงได้สติเถิด ด้วยพระพุทธานุภาพนั้นเอง นางกลับได้สติแล้วกำหนดจิตได้ว่า ตนมิได้นุ่งผ้า จึงมีอาการขวยเขิน นั่งกระโยงเพื่อซ่อนเร้นอวัยวะอันพึงละอายของนาง ชายผู้หนึ่งจึงโยนผ้าห่มไปให้นาง นางได้นุ่งผ้าแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แทบพระบาททั้งสอง พร้อมกราบทูลว่า ขอได้โปรดเป็นที่พึ่งของหม่อมฉันด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ นกเหยี่ยวโฉบบุตรคนหนึ่งไป คนหนึ่งถูกน้ำพัดไป สามีก็ตายในทางเปลี่ยว บิดามารดาและพี่ชายก็ถูกเรือนทับตาย พระศาสดาทรงปลอบนางว่า ดูก่อน ปฏาจารา บัดนี้เธอได้มาอยู่เฉพาะหน้าของผู้มีอันจะเป็นที่พึ่งของเธอได้แล้ว อย่าคิดอะไรมาก อย่าเสียใจเลย เธอจะได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่มาชดเชยสิ่งที่สูญเสียไป ดูก่อนปฏาจารา น้ำตาของคนที่ร้องไห้ เพราะสูญเสียปิยชน มีบุตรเป็นต้น ในวัฏสงสารอันยาวนานนี้ มีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เมื่อเป็นเช่นนี้ เหตุใดเธอจึงประมาทอยู่เล่า เมื่อพระศาสดาตรัสข้อความนี้ ความโศกเศร้าของนางก็ได้บรรเทาเบาลง พระศาสดาทรงทราบความนั้นแล้ว ได้ทรงตรัสต่อไปว่า ดูก่อน ปฏาจารา ปิยชนอันมีบุตรเป็นต้น ไม่สามารถต้านทานหรือป้องกันบุคคลผู้ไปสู่ปรโลกได้ บุตรเป็นต้นนั้น แม้มีก็เหมือนไม่มี บัณฑิตทราบดังนี้แล้ว พึงรีบเร่งชำระศีลให้บริสุทธิ์ ทำทางไปสู่พระนิพพานของตน เมื่อจบพระธรรมเทศนานี้แล้ว นางปฏาจาราได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ได้บรรลุโสดาปัตติผล ส่วนคนอื่นๆก็ได้รับประโยชน์จากพระธรรมเทศนานี้มาก นางปฏาจาราได้อุปสมบทแล้วในสำนักภิกษุณีทั้งหลาย วันหนึ่ง นางเอาหม้อน้ำเทน้ำลงเพื่อล้างเท้า น้ำนั้นไหลไปได้หน่อยหนึ่งแล้วหยุด นางเทลงอีกเป็นครั้งที่สอง น้ำได้ไหลไปไกลกว่านั้นหน่อยหนึ่ง แล้วหยุด และครั้งที่สามก็เหมือนกัน นางจึงถือน้ำนั้นมาเป็นอารมณ์กำหนดวัยทั้งสามว่า สัตว์ทั้งหลายตายเสียในปฐมวัยก็มี เหมือนน้ำที่เทลงในครั้งแรก ตายเสียในมัชฌิมวัยก็มี เหมือนน้ำที่เทลงครั้งที่สอง ตายเสียในปัจฉิมวัยก็มี เหมือนน้ำที่เทลงในครั้งที่สาม พระศาสดาทรงประทับอยู่ที่พระคันธกุฎี ทรงแผ่พระรัศมีไปประหนึ่งว่าประทับยืนอยู่เบื้องหน้าของนาง และทรงตรัสว่า อย่างนั้นแล ปฏาจารา ความเป็นอยู่เป็นวันเดียวหรือขณะเดียว ของผู้เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปของเบญจขันธ์ ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ถึง100 ปีของผู้ไม่เห็นความเกิดและความเสื่อมของเบญจขันธ์ พระนางปฏาจารา โน้มจิตไปตามกระแสธรรมของพระศาสดา ครั้นจบพระธรรมเทศนาครั้งนี้ พระนางปฏาจารา ได้บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย มีนัยยะดังได้พรรณนามาแล้ว ดังนี้แล